สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำโน้ตเก๋ๆกันค่ะ โดยเราจะทำผ่าน Samsung Note นะคะ ซึ่งชื่อแอปมันจะชื่อว่า Notes นะคะ เป็นรูปนี้นะคะ หรือจะเข้ามาใน รายการของแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ หลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เปิดหน้าเปล่าขึ้นมา เราสามารถเลือกสีพื้นหลังหรือว่ารูปแบบของกระดาษได้หมดเลยนะคะ โดยการกดที่ตรงจุดสามจุดตรงนี้นะคะ อันดับแรกเราก็เลือกสีตามที่เราต้องการนะคะ โดยไปที่ Page Settings นะคะ พอได้สีที่เราต้องการแล้วอ่ะอย่างเช่น สีฟ้า สีชมพูอ่ะสีฟ้าก็ได้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ไปเลือกลายเส้นของหน้ากระดาษเรานะคะ ถ้าชอบแบบโล่งๆแบบนี้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะคะ แต่ถ้าเราอยากแบบให้เขามีลูกเล่นมีลายเส้นอะไรต่างๆ ก็ไปที่ Page Template ตรงนี้นะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีลวดลายของเส้น ของหน้ากระดาษหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ แล้วเราก็เลือกใช้ตามความชอบนะคะ ส่วนตัวเราเราจะชอบใช้ตัวนี้นะคะ เป็นลายเส้นแบบนี้ เสร็จแล้วนะเราก็สร้างรูปแบบที่เราต้องการนะคะ หลังจากที่เราออกแบบได้ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราจะเซฟเพื่อที่จะเอาไว้ใช้กับหน้าอื่นๆด้วยนะคะ โดยการไปที่จุดสามจุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลย แล้วก็หาคำว่า save as file ค่ะอ่ะแล้วก็เลือกเป็น image file ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลือกโฟลเดอร์อะไรต่างๆ เพื่อที่จะเซฟให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่อยากเลือกอะไรมากก็ไปที่ done ได้เลยนะคะ ก็คือเสร็จสิ้นแล้ว ปึ๊บ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วกดเซฟนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว หน้านี้เราจะไม่ใช้แล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ถ้าเราลบมันก็จะหายไป อันดับแรกเราก็ไปเปิดหน้าใหม่ขึ้นมาก่อนนะคะ หลังจากเราเปิดหน้าใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราไปที่ไอคอน Page Sorter นะคะ หรือตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นในโทรศัพท์มือถือให้เราไปที่จุดสามจุดนะคะ แล้วก็ไปหาคำว่า Page Sorter นะคะอันนี้เราทำในแท็บเล็ตนะ หลังจากนั้นเราก็ ไปที่จุดสามจุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ More options ซึ่งในโทรศัพท์ก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ กดที่จุดสามจุดเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นไปที่คำว่า add page นะคะ กด add เข้าไปเลยปุ๊บ อ่ะทีนี้เราก็จะ add ภาพที่เราทำไว้เข้ามานะคะ ก็คือเราจะไม่ใช้เทมเพลตของเขาแล้วนะคะ เราก็ไปที่ images แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เราจะไปเห็นคำว่า ดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ให้เราไปคลิกที่สัญลักษณ์บวกตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มไฟล์ใหม่เข้ามานะคะ เพิ่มรูปภาพอันใหม่เข้ามาไปเลย แล้วก็ไปที่ Gallery นะคะ ที่เราเซฟภาพนั้นไว้นะคะ เสร็จแล้วไปกด Done ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราไปลองใช้ยางลบดูนะคะ นี่ ทุกอย่างไม่มีการเคลื่อนนะคะ เขาก็เปรียบเสมือนรูปภาพ แต่ว่ามันแตกต่างจากการแอดรูปภาพเข้ามายังไง บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากด้วย เราสามารถเพิ่มรูปภาพเข้ามาได้เลยนี่ แต่ทำไมต้องแบบไปสร้างอะไรต่างๆให้มันยุ่งยาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ ในกรณีที่เราเพิ่มรูปภาพเข้ามา อ่ะ มาดูตรงนี้นะ การเพิ่มรูปภาพเข้ามาหมายถึงตัวเครื่องหมายบวกหรือตัว insert ตัวนี้นะคะ อ่ะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็ไปที่ image ใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอแอดภาพเข้ามาก่อนนะ และนี่คือรูปภาพที่เราทำไว้ใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นภาพอื่นๆก็ได้ที่เราเอามาจากเว็บไซต์ อ่ะ เดี๋ยวเราจะขยายเขาให้เต็มก่อนนะ เสร็จแล้วถ้าถามว่าการทำแบบนี้ได้ไหม มันก็ได้นะคะ เมื่อเราลบแล้วมันจะไม่หายไป แต่เมื่อไหร่ที่เรามีการเลือก Object เลือกข้อความอะไรต่างๆ หรือใช้อุปกรณ์ Selection Mode นะคะ อ่ะ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราลากคุมไปปุ๊บ เห็นไหมคะทุกคน มันไม่ได้เลือกแค่คำว่า test นะคะ มันเลือกตรงฉากหลังเราไปด้วย อ่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องการเคลื่อนย้าย อ่ะ ไปหมดเลยค่ะ ไปหมดเลยนะคะ เนี่ยคือข้อเสียหรือข้อขีดจำกัดของเขานั่นเองนะคะ จึงไม่อยากแนะนำวิธีนี้สักเท่าไหร่ อ่ะ แต่ถ้าเราทำเป็นเทมเพลตไว้นะคะ อ่ะ เรามาลองเลือก Object หรือข้อความที่เราต้องการดู เห็นไหมคะ มันจะไม่ไปยุ่งกับตัวพื้นหลังของเราเลยนะคะ มันก็จะลากคุมแค่ข้อความที่เราต้องการนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดใจ กดติดตาม แล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้สอนหรือแนะนำเรื่องอะไรในคลิปต่อไป สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ